ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ ลงพื้นที่เยี่ยมประชาชนในพื้นที่ถูกน้ำท่วมขัง พร้อมมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น เมื่อเช้านี้เวลา 8:30 น.นาวาเอกอมรซื่อตรง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ ตรวจพื้นที่ประสบอุทกภัย พร้อมมอบถุงยังชีพช่วยเหลือความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับประชาชนในพื้นที่ ชุมชนเมาะสือแมตำบลบางนาคอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสจำนวน7ครอบครัว โดยสภาพน้ำที่ท่วมขังสูงประมาณ 50 เซนติเมตรและเริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็น ซึ่งหน่วยได้ประสานเทศบาลเมืองนราธิวาสดำเนินการสูบน้ำเพื่อระบายต่อไป สำหรับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือมีพื้นที่รับผิดชอบได้แก่อำเภอเมืองนราธิวาสอำเภอบาเจาะอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสและอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานี โดยมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยได้แก่อำเภอเมืองนราธิวาสได้รับผลกระทบในพื้นที่ตำบลโคกเคียนตำบลบางนาคและอำเภอบาเจาะได้รับผลกระทบในพื้นที่ตำบลบาเจาะและตำบลลูโบสาวอ สำหรับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้ได้สนธิกำลังเตรียมความพร้อมทางด้านกำลังพลยานพาหนะและอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆรวมทั้งอากาศยานเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยในพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างทันท่วงทีและสั่งการให้หน่วยในพื้นที่เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และอาจทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันได้
ในจังหวัดนราธิวาสและก็พื้นที่ใกล้เคียงครับขอให้พวกท่านนะครับมั่นใจได้ว่าศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้ของกองทัพเรือนั้นมีศักยภาพและมีขีดความสามารถทั้งในด้านกำลังพลและอุปกรณ์ นะที่เรา ได้เตรียมความพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับก็ขอให้มั่นใจได้ว่ากำลังพลและยุทโธปกรณ์ของเรามีความพร้อมอย่างสูงสุดที่จะช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสและพื้นที่ใกล้เคียงครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ประชาชนนะครับพี่น้องชาวจังหวัดนราธิวาสและพื้นที่ใกล้เคียงมั่นใจได้ว่า กองทัพเรือของเรานั้นจะอยู่เคียงข้างกับประชาชนตลอดไปครับ
ทุกภัยพิบัติทุกความเดือดร้อนทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส พันจ่าเอกสุภชัย พระอำพันธ์รายงาน